HUAWEI nova สิบ และ สิบ Pro เผยราคาในโซนยุโรปเริ่มต้นประมาณ สองหมื่น บาท เด่นด้วยกล้องเซลฟี่ มุมกว้าง ความละเอียด หกสิบ ล้านพิกเซล หน้าจอ OLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ การชาร์จที่เร็วสูงถึง หนึ่งร้อย วัตต์ครับ vivo วาย สองสอง จะเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ เผยสเปคภาพ render ชัดเจน คาดว่ามาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio จี แปดสิบห้า แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดในงาน ไอ เอฟ เอ สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาหัวเว่ยได้ทำการประกาศให้เราได้ทราบนะครับ ว่าจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากค่ายหัวเว่ยในรุ่นของ Nova สิบ และ สิบ Pro มาวางจำหน่ายในกลุ่มโซนยุโรปพร้อมกับการประกาศ ราคาวางจำหน่ายเบื้องต้นด้วยนะครับ สำหรับ HUAWEI nova สิบ นั้นจะเปิดราคาในโซนยุโรปอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือถ้าตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ สองหมื่น บาทโดยจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผล OLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วความละเอียดที่สูงขึ้น มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี แบตเตอรี่ ห้า ขออภัยครับ สี่พัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว หกสิบหก วัตต์ พร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ที่พิเศษให้ความละเอียดถึง หกสิบ ล้านพิกเซล ทางด้านของ HUAWEI nova สิบ Pro นั้นจะมาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มอีกหนึ่งขั้น
你十号时空nova。
หน้าจอเป็น OLED ขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังจัดมา สาม ตัวในเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล แล้วก็ Depth Sensor สองล้านพิกเซล
该怎样去形容你？
แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์
怎样靠近你的世界？
ในเรื่องของการชาร์จก็ปาไปที่กำลังชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์ ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้น
怎样看清你的身影？
โดยเปิดราคาเอาไว้ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้ายูโร
怎样追寻你的踪迹？
หรือประมาณสองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท เบื้องต้นไม่มีรายงานว่า HUAWEI nova สิบ
你会在怎样的时空蜕变？
และ nova สิบ Pro จะเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยหรือไม่ เพราะนั้นถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
你会成为怎样？
หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo วาย ยี่สิบสอง เอส ไปในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ ล่าสุดก็มีเบาะแสของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน vivo วาย สองสอง ออกมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งคาดการณ์ว่าเตรียมจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แหล่งข่าวในต่างประเทศได้ออกมาปล่อยภาพ render ของโทรศัพท์มือถือ vivo วาย สองสอง ออกมาให้ได้ชมกันถึงดีไซน์ของตัวเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หน้าจอติ่งทรงหยดน้ำพร้อมฝาหลังที่ดูพรีเมียม มีลวดลายสวยงามสะดุดตาในตัวเครื่องเนี่ยมีสีฟ้าไร้เฉดสีและติดตั้งกล้องหลังแบบคู่มาด้วย พร้อมทั้งยังมี vivo วาย ยี่สิบสอง ในรหัส V สองสองศูนย์เจ็ด ได้ปรากฏบนเว็บไซต์ทดสอบโทรศัพท์มือถือชื่อดังอย่าง Geekbench พร้อมเผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วนได้แก่ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบห้า จากซีรีส์ Gaming ให้แรมมา สี่ กิก รอม หกสิบสี่ มีระบบ Android สิบสอง แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า vivo วาย ยี่สิบสอง จะมีการเปิดตัวในอินเดียราวๆ หนึ่งหมื่นสองพัน รูปี หรือประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาท พร้อมกับเตรียมวางจำหน่ายในช่วงสัปดาห์ถัดไป นอกจากนี้ยังได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยด้วย คาดว่ารุ่นนี้จะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กำลังหาของอร่อยกินกันอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำร้านนี้กันเลยครับกับร้านที่ชื่อว่า เซเว่นชิค ที่มีอาหารหลายประเภทให้เลือกสรรกันไม่ว่าจะเป็นอาหารทานเล่นอย่างปีกไก่นิวออร์ลีนส์สเต็กไก่ spicy ไก่คาราเกะหรือจะเป็นอาหารแช่แข็งอย่างหมึกไข่แดดเดียวปลาอินทรีแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวอาหารคลีนก็มีนะอย่างอกไก่นุ่มปรุงรสมีหลายรสชาติให้เลือกแล้วยังมีสินค้าที่ทางร้านเนี่ยผลิตเองโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นไส้กรอกอกไก่ยอซึ่งเป็นสูตรไร้แป้งไร้น้ำตาลเหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นสายคลีนหรือคีโตก็สามารถทานได้นะครับทางร้านเนี่ยมีการสั่งผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานมีอย.รองรับแถมรีวิวจากลูกค้านะครับก็มีชื่นชมเรื่องแพ็กเกจที่เจ้าของเนี่ยมีความใส่ใจในการซีลสินค้าด้วยตัวเองทุกล็อตจนผลคะแนนโหวตของร้านสูงไปถึง สี่จุดเก้า เต็ม ห้า คะแนนอย่าลืมนะครับถ้าคิดหาของอร่อยราคากันเองฝากร้านเซเว่นชิคไว้ด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ